ลองนึกภาพตามนะครับ มีข้าราชการคนหนึ่งถูกไล่ออกจากราชการเลยนะฮะ เพราะถูกชี้มูลว่าทุจริต แต่พอเรื่องไปถึงศาล ศาลกลับบอกว่าคำสั่งไล่ออกนั้นน่ะไม่ชอบด้วยกฎหมายซะงั้นเอ๊ะเรื่องนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันฮะ นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ เป็นไปได้ยังไงกันที่หน่วยงานตรวจสอบการทุจริตอย่างปปช ชี้มูลว่าผิดร้ายแรงจนต้องปลดออก แต่ศาลปกครองสูงสุดกลับมองอีกแบบหนึ่งแล้วบอกว่าคำสั่งนั้นใช้ไม่ได้ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน และนี่แหละครับ ต้นเรื่องของทั้งหมดเลยคำพิพากษาจากศาลปกครองสูงสุด ฉบับจริงฉบับนี้ ที่ไม่เพียงแต่พลิกชะตาของคนคนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ แต่ยังสร้างบรรทัดฐานที่น่าสนใจมากๆ ในกระบวนการยุติธรรมของไทยด้วย เอาละครับ ก่อนจะไปถึงคำตัดสินของศาลเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อนว่า ข้อกล่าวหาที่รุนแรงถึงขั้นต้องปลดออกจากราชการเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ ทางปปช เขาไปเจอพฤติกรรมที่มันดูแปลกๆ ของข้าราชการสาธารณสุขระดับสูงท่านหนึ่ง เขาพบว่ามีการซอยการจัดซื้อยาและเวชภัณฑ์ พูดง่ายๆก็คือ แทนที่จะสั่งซื้อของล็อตใหญ่ไปเลยทีเดียว กลับแบ่งการสั่งซื้อออกเป็นหลายๆ ครั้งย่อยๆ ในช่วงเวลาใกล้ๆกัน และตัวเลขนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องเลย 100,000 บาททำไมล่ะ ก็เพราะว่าตามระเบียบพัสดุในตอนนั้นเนี่ย การจัดซื้อที่วงเงินไม่เกิน 100,000 บาทจะมีขั้นตอนที่ง่ายกว่า ไม่ต้องผ่านการตรวจสอบที่เข้มงวดเท่ากับการซื้อของล็อตใหญ่ๆ ปปชก็เลยมองว่านี่แหละ คือแรงจูงใจในการแบ่งซื้อแบ่งจ้างนั่นเองฮะ
อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ กันเลยดีกว่าครับ อย่างวิตามินบีรวมเนี่ย มีการสั่งซื้อ 2 ครั้งในเดือนมกราคมเหมือนกันเลยนะฮะ ห่างกันแค่ 19 วันเท่านั้นเอง แล้วดูยอดเงินสิครับ เฉียดเฉียดแสนทั้งนั้นเลย นี่คือหลักฐานชิ้นเอกที่ปปชใช้ยืนยันว่า มันมีเจตนาที่จะหลีกเลี่ยงระเบียบชัดๆ เลย
พอปปชเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ฟันธงเลยครับว่า การกระทำแบบนี้เป็นการจงใจเลี่ยงระเบียบ ถือเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง และเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ ผลที่ตามมาก็คือ มติให้ลงโทษปลดออกจากราชการสถานเดียว แต่เดี๋ยวก่อนฮะ เรื่องมันไม่ได้มีด้านเดียว เหรียญมีสองด้านเสมอ เราต้องไปฟังเหตุผลจากฝั่งผู้ที่ถูกกล่าวหากันบ้าง ว่าเขาชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไง ตรงเนี้ยแหละครับที่เรื่องมันเริ่มจะซับซ้อนขึ้นมา คือฝั่งปปชมองว่านี่คือการจงใจเลี่ยงกฎหมายเพื่ออะไรบางอย่าง แต่อีกฝั่งหนึ่งกลับแย้งว่า เฮ้ย ที่ทำไปเนี่ยก็เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เพื่อให้งานมันเดินไปได้ ให้โรงพยาบาลมียาใช้กับคนไข้แบบไม่ขาดตอนคำถามสำคัญมันเลยอยู่ที่เจตนาแล้วล่ะครับ ว่าตกลงแล้วเจตนาที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ คือเขาอธิบายแบบนี้ครับว่าที่ต้องทำแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะอยากจะโกงนะ แต่เพราะสถานการณ์มันบังคับ มันเป็นเรื่องของความเร่งด่วนในการบริหารจัดการ เพื่อให้โรงพยาบาลมีเวชภัณฑ์พอสำหรับคนไข้ตลอดเวลา ไม่ได้มีเจตนาจะหาผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรเลย แล้วเรื่องทั้งหมดก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ เมื่อคดีนี้ถูกฟ้องร้องไปจนถึงชั้นศาลปกครองสูงสุด แล้วมุมมองของศาลก็แตกต่างจากปปชอย่างสิ้นเชิงเลย ใช่แล้วครับ อ่านไม่ผิดเลยศาลปกครองสูงสุดพิพากษาว่าคำสั่งปลดออกจากราชการนั้น เป็นคำสั่งที่ออกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอ้าวแล้วทำไมล่ะทำไมศาลถึงเห็นต่างไปจากปปชขนาดนั้น มันมีรายละเอียดอะไรซ่อนอยู่ คือศาลเขาไม่ได้มองแค่การกระทำนะฮะเขามองลึกลงไปในรายละเอียดเลย เริ่มตั้งแต่กระบวนการตั้งข้อกล่าวหาของปปช ที่ศาลมองว่ายังมีจุดบกพร่องอยู่ แล้วศาลก็มองว่าหลักฐานที่บอกว่ารัฐเสียหายอย่างร้ายแรงเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนพอ และจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ พยานหลักฐานมันพิสูจน์ไม่ได้จริง ๆ ว่ามีเจตนาทุจริตพอองค์ประกอบความผิดมันไม่ครบแบบนี้ โทษปลดออกมันก็เลยกลายเป็นโทษที่หนักเกินกว่าเหตุไปนั่นเองครับ และนี่คือ keyword สำคัญของคดีนี้เลยฮะคำว่าวินัยอย่างร้ายแรง ศาลท่านตีความว่าการจะผิดวินัยถึงขั้นร้ายแรงได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าทำผิดขั้นตอนนะฮะ แต่มันต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยว่ามีเจตนาทุจริตจริง ๆ หรือการกระทำนั้นมันสร้างความเสียหายให้ราชการแบบมหาศาลจริง ๆ พูดง่ายๆก็คือทำผิดระเบียบไม่ได้แปลว่าทุจริตเสมอไปนั่นเอง เอาละครับ พอจะเห็นภาพรวมของคดีแล้วนะ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่เรื่องของคนคนเดียว แต่มันสะท้อนหลักการที่สำคัญมากๆในการปกครองเลย เคสนี้มันโชว์ให้เราเห็นภาพชัดๆเลยครับ ถึงกลไกที่เรียกว่าการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจ ถึงแม้ว่าปปช จะเป็นองค์กรอิสระที่ทรงพลังในการไต่สวนเรื่องทุจริต แต่คำวินิจฉัยและการใช้อำนาจทั้งหมดนั้น ก็ยังต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบของฝ่ายตุลาการอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามหลักนิติธรรมจริง ๆ ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้เนี่ยก็จะได้สัก 3 ข้อใหญ่ ๆ เลยครับ 1. ศาลทำหน้าที่เป็นผู้ตรวจสอบถ่วงดุล เพื่อให้การใช้อำนาจขององค์กรอิสระเป็นไปอย่างถูกต้อง 2. ไม่ว่าจะเป็นใครกระบวนการทางกฎหมายต้องถูกต้องเสมอ และ 3. ซึ่งสำคัญมากคือ การจะชี้ว่าใครทุจริตเนี่ยมันต้องมีหลักฐานที่แน่นหนาทั้งเรื่องเจตนาและความเสียหาย ไม่ใช่ดูแค่ว่าเขาทำผิดขั้นตอนหรือเปล่า สุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า จุดสมดุลที่พอดี ระหว่างความมุ่งมั่นที่จะปราบโกงให้สิ้นซาก กับการคุ้มครองสิทธิและความเป็นธรรมให้กับปัจเจกบุคคลเนี่ยมันควรจะอยู่ตรงไหน นี่คือโจทย์ใหญ่ที่สังคมเราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ